ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Ladda มีเพื่อนใหม่มาเยี่ยมที่ร้านนะคะ เพื่อนใหม่รู้จักจาก YouTube ค่ะ เขาต้องการคลิปวิดีโอจากเรานะคะ สามหนุ่มช่วยกันใหญ่นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเล็กน้อย เพราะว่าโทรศัพท์มันอันเล็ก มันไม่ค่อยดัง เพราะเราไม่ได้ใช้ไมค์นะคะวันนั้นเราไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เขาเป็นซุปตาร์จากนอร์เวย์นะคะ วันนี้ Ladda มีเพื่อนมาเยี่ยมนะคะ เพื่อนใหม่จาก YouTube ค่ะ เขารู้จักเราจาก YouTube นะคะ ก็เลยมาเยี่ยมเราเพื่อที่จะขอคลิปจากเราไปนะคะ คุณอีกอเข้าไปดูได้นะคะ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของนอร์เวย์ค่ะ นักร้องนักดนตรีนะคะ
It is your tomato.
เนี่ยนะอันหลังนั้น du start แล้วเหรอ
Jeg start ferdig.
โอ้ย <laughs> เอาใหม่โค้ดนะ start new.
Hvorfor du kan jo bare
โอเค โอเค I can cut ออก
Ja.
ค่ะค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ Ladda pa tour มีเพื่อนมาจากซันดิฟยูสนะคะ มาเยี่ยมนะคะ ก็เป็นเกียรตินะคะ เพราะว่าเขามาเป็นวงที่เล่นใน Theater Festival ที่งานที่พอสเกิร์นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนะคะว่าเขาคือใคร โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Hello, Ponglada.
Ladda Ladda.
Yes. I am Igor Lada. I am Igor, and this is Nenad, and
I'm Nenad.
I come from Bosnia,
เออฮะ
Bosnia Herzegovina, and I live in Norway 30 years. And he lives in Norway
5 years.
5ปีนะคะ
I come from Bosnia also.
บอสเนียสองคนนี้มาจากบอสเนียนะคะ แล้วก็คนนี้อีกอร์ซึ่งเป็นนักร้องแล้วก็เล่นกีตาร์เอ้ยเล่นอะไร
Yes.
เล่นกีตาร์ด้วยนะ
I play guitar also.
กีตาร์ also สองคนนี้เล่นกีตาร์คือวงวันนั้นนะคะ วงใน Theater Festival วันนั้นนะคะ เพื่อนๆกลับย้อนกลับไปดูได้นะคะสองคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องแบบสนุกสนานทำ movie ทำอะไรให้สนุกสนานนะคะ อย่างเช่นวันนั้นเขาก็พาเด็กๆเต้นสนุกสนานรอบๆอะเนาะ
Yes.
Yeah.
And we travel whole Norway. We play in all cities in Norway, festivals in summers in Trondheim, Bergen, Tromsø, Oslo,
Florø.
Florø, Kristiansand, Sandefjord. So we play everywhere in Norway. We have a band. We play on TV and radio, and I will send you our new album.
Yeah นี่ค่ะ นี่เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ favorite ในนอร์เวย์นะคะเนี่ยอีกอร์เนี่ยใช่ไหมอีกอร์ลิกเตียเลย
Igor.
นี่ค่ะ ชื่ออีกอร์ค่ะ มาจากอะไรนะ อะไร Kommer fra
Yeah, Bosnia.
บอสเนียค่ะบอสเนียค่ะนะคะเออเห็นไหมคะสองคนนี้เขาเห็นเราจากในYouTube นะคะเขาก็อยากจะได้ที่เขามีคลิปเขาไม่มีใครถ่ายคลิปให้เขาเลย พอดีเขาเห็นของเรา ก็แสดงว่าของของเรานี่ ก็ยังมีคนเห็นนะคะ Ladda pa tour ยังมีคนเห็นนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ You must share video mean share Ladda pa tour also. โอเค You must share for my share video min.
Yes.
Yeah.
Yes.
<laughs>
And then, have you been to Thailand?
And do have in Thailand?
Never.
You, I have no, so, but You know Sasu, the bass player?
Yes.
He lived in Thailand for half a year.
He lived in Thailand. Yeah.
We have our bass player.
เอา band อ๋อเหรอ
In band.
วุ้นฮันบูวุ้นฮันลิ
He lives in Oslo. I don't remember, but he lived on island in Thailand
Koh Samui.
Half a year.
นะ Half year.
He liked it very much.
We live in หัวหิน
Okay, Hua Hin.
หัวหินหัวหิน yeah have beach เนาะ long beach we have hood in หัวหิน You can be surf in หัวหิน
Yeah, we can. We come to Hua Hin.
We จะไป bo หัวหิน seks vi จะ reise Thailand 6 måneder แล้วก็ bo Norge 6 måneder
Okay, if we can bring a guitar. We come to Thailand and play a concert in Hua Hin.
เขาจะไปโชว์คอนเสิร์ตในไทยนะคะ ติดตามนะคะ
บ้านคุณพ่อ
บ้านคุณพ่อ <laughs> หัวหินค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมไทยแลนด์นะคะเนี่ยเห็นไหมมีชื่อเสียงนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ อีกอร์ Hva heter name surname เดน Hva heter surname
Igor Dunderovic.
ดุนอะไร
Dundervik.
ดุนเดรี
Igor
ต้องเดี๋ยวจะลงให้โชว์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้โชว์ในคลิปนี้ว่าเขาคือใครจริง ๆ เขาเป็น band ที่มีชื่อเสียงในนอร์เวย์นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ พอดีเขาเห็นเขาก็ติดต่อมาเขาอยากจะมาคุยด้วย เขาจะขอเราพอดีเราก็มีแค่คลิปสั้น ๆ บางช่วงสั้น ๆ เท่านั้นเองนะคะ เพื่อจะให้เขาไปเขาก็จะได้เอาไป เขาจะได้ไปโชว์ในอัลบั้มของเขาว่า นี่เขามาเล่นที่เมืองเราเมืองพอสเกินนะคะ เขาก็ได้เนี่ยได้ภาพไปแค่เนี้ย ก็นิดหน่อยประมาณ 3 นาที 2 นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็ยินดี Nice to meet you อีกก็
Nice to meet you.
You too. Nice to meet you ค่ะ เห็นไหมคะ ได้เพื่อนใหม่ไปอีกสองคนจาก YouTube นะคะ ได้เพื่อนใหม่ไปอีกสองคน นะคะ
Thank you so much, Lada.
แล้วนี่นี่นี่
We can have a
นี่ค่ะ อันนี้จากนอร์เวย์นะคะ เนี่ยจากนอร์เวย์ นอร์เวย์จะมีอย่างหนึ่งคือมันจะหวานหวาน
In Norwegian, it's jordbær.
Yeah? Yeah, Norwegian jordbær นี่จากนอร์เวย์นะคะ จะหวาน นี่ แล้วของนอร์เวย์เองมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีลูกเล็ก ๆ ไม่โตมาก แต่ว่าจะหวานนะคะ จะหวานเห็นไหมคะ
They are good. They are very good.
นะเห็นไหมคะจะหวาน นะคะ
Better than I expected.
เห็นไหมหวาน นะ
Thank you.
หวาน sweet นิดเนาะนอร์เวย์จะ different อันเลย country มันจะ little men sweet sweet little นะบลาเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ jordbær สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ค่ะ
One for you. One for you. One for you.
ลุงมาเข้ากล้องลุงมาเข้ากล้องหน่อยสิโผล่หน้าเข้ามาหน่อยลุง You can come มา say it.
And come and sit with us here in the picture. We can make a space for you.
อ่ะมา
Okay.
Sit down there. So Ragnar,
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
Can you tell us about Norwegian strawberry?
Strawberry? Yeah, strawberry, they like cold climate. Cold climate makes it sweet.
Yes,
Yes,
but they are early.
because they grow very slowly then.
Yeah.
And they need also a lot of light. So in summer we have a long time, long sunshine, many hours.
Yeah.
ก็ยินดีนะคะ
And
ยินดีที่เขาเห็นเขาเรา
that's very good. So it's different if you
คลิปน้อย
buy strawberry from Holland. It's not so sweet.
ๆแกบอกว่าของนอร์เวย์จะมีชื่อเสียงก็คือจะลูกเล็กแต่ว่า sweet better ที่ kommer fra alle นะ
Mm. Mm.
So when I come to Norway 20, 30 years ago,
Yeah.
อือฮึ
I meet this Norwegian guy and I say, "Let's do something." So a Norwegian friend, and he says, "What shall we do today?"
Yeah.
He says, "We go and steal strawberries." I said, "Wait, how can it is a Norwegian tradition.
<laughs> Yeah.
One time every summer <laughs> you go and but you have to not steal from shop, you steal from a field."
Yeah. Yeah. No.
นี่ยาย kjøper fra farm kjøper fra farm
Yeah. Yeah. Steal from farm.
De kjøper ikke steal
Ja, oh, yeah, jeg
kjøper
<laughs>
<laughs> kjøpte fra farm.
fra farm ไปซื้อมาจากฟาร์มค่ะเขาบอกว่าเขาไปขโมยกัน
Plukka sjøl?
Nei, nei.
Nei, nei.
Fra farm
Vi kjøper
Kjøper fra farm farm i Skien.
ja.
Shame.
Ja, เฉียน
De har salg, utsalg på gården.
ja. You must say sitter video min jeg lager med market i farm and farm
Mm.
Jeg lager sitter video
Ja, fra markedet.
market i farm
Jeg skal se.
ja.
Ja.
Mm.
Farm.
Jeg sell også, jeg sell second hand for alle inside bin
Ja. Ja.
<laughs> sell veldig bra.
Men jeg skal se på det. Jeg har jo vært medlem av det som heter Århus Andelsgård.
Ja, you alle må subscribe min แล้วก็แชร์วิดีโอมิด้วยลัด
Ja.
So
ดาพาทัวร์โอ เคมา
we have to sit here until we eat all the strawberries.
subscribe
You know?
<laughs>
<laughs>
<laughs> But they're good. <laughs>
ได้เพื่อนใหม่จาก YouTube ค่ะ เพื่อนใหม่จาก
Do you have
YouTube
in Bosnia? You have your strawberries.
มาจากสตอบอสเนียบอสเนีย
I live most of my life. I live in Norway,
อื
but he's most of his life live in Bosnia.
ม
Yeah.
So I make fun of him. He's Bosnian and I'm Norwegian, <laughs> but we are more the same.
อ่า
<laughs> You have a Norwegian passport?
I have a yes. I have Norwegian ex-wife, <laughs> and I have
Okay, okay.
Barn går ut eller jeg ser you ไว้หาบานแล้วนะ
Ja, jeg venter baby.
Gå ut แล้วนะยังอีกที่
Ja.
gå ut เนาะ
Nei,
Hvor mange måneder?
i morgen, over i morgen, min kone, hun er
Oi.
อ๋อเบลลี่สตูใช่ไหมคะ
Oi.
Ja,
<laughs>
แฟนกำลังจะคลอดลูก
termin i morgen.
Ja.
อ๋อ
Termin er i morgen, så vi er der. Vi er klar.
Oi, oi, oi.
Tomorrow I'm waiting for a baby.
Ja, ja.
นะ
So,
อ่า Gutter eller jente?
First one? First baby?
boy.
Boy gutter นะ
I have two kids with my ex-wife,
ลูกชาย
Oh, yeah, okay.
อืม
and I have I'm waiting for the kid with my new girlfriend. She wants a baby. I say, okay, you want a baby?
<laughs>
Make a baby.
ซุปตาร์นอร์เวย์นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรัตดามีเพื่อนๆมาเยี่ยมนะคะ เพื่อนใหม่จาก YouTube นะคะ คุณอีกอร์แล้วก็คุณบาเฮตเตอร์
What your name?
My name.
Nenad.
Nenad.
เนนัส
Nenad.
เนนัส
Nenad.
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 โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ระดาด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปชมนะคะสองคนนี้ favorite นะคะซุปตาร์ของนอร์เวย์นะคะเนี่ยหนุ่มคนเนี้ยเนี่ยซุปตาร์นอร์เวย์ทั้งคู่เลยนะคะซุปเปอร์สตาร์นอร์เวย์โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ Ha det ha det ค่ะ สวัสดีนะคะ
I will say bye bye in Thai.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ